สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมไก่โอ๊กนะครับ วันนี้เป็นวันจันทร์ผมจะพาทุกท่านไปพบกับเทรดเดอร์ชื่อดังมือหนึ่งของประเทศไทยนะครับ ว่าวันนี้เขาจะเทรดอะไรบ้างนะครับ ติดตามผมมาได้เลยไป สวัสดีครับเทรดเดอร์มือหนึ่งแห่งประเทศไทย อ่าวันนี้ไม่ทราบว่ามีการวางแผนเทรดอย่างไรบ้าง แล้วก็มีคู่ไหนน่าสนใจบ้างครับวันนี้ อ่าตอบหน่อยฮะ
ก็วันนี้นะครับ ก็กำลังเทรดตอนนี้ก็คือที่มอนิเตอร์อยู่ก็จะมีคู่กับแคนาดานะครับสองสามคู่นะฮะแล้วก็ทองนะครับที่เทรดอยู่ประมาณสี่คู่นะครับ
อ่าฮะ
ช่วงนี้นะก็เฝ้าเฝ้าอยู่เหมือนกันนะครับผม
โอ้โห อ่าเป็นยังไงบ้างครับไล่ไปทีละตัวเลยวางแผนยังไงบ้าง
อันนี้ก็เป็น ยู เอส ดี เจ ดี นะครับก็ ถ้าดู time frame ใหญ่นะฮะดูมันก่อนได้ดูมันนะครับก็จะอยู่โซนบนๆแล้วฮะโซนบนๆนี่คือ นะครับนี่คือยอดนะครับยอดยอดตรงนี้กับยอดตรงนี้นะครับตรงนี้ก็คือทำให้มองว่าในอนาคตนะครับมีโอกาสที่จะลงมานะครับอาจจะแบบยังไม่ใช่ขาลงในทันที แต่ว่าก็จะ sideway แล้วก็น่าจะย่อลงมาลึกพอสมควรนะครับ
อืม
ก็คือใน time frame มันอาจจะมองว่ามันเล็กนะครับแต่ว่าใน time frame เล็กๆเนี่ย time frame week หรือ day เนี่ยมันก็คือมีระยะที่ไกลนะครับหลายร้อย pip อยู่
สมมติว่านายอยากเข้าบ้าง นายต้องไปรอแถวไหน
ถ้าจะรอใช่ไหมฮะ
อืม
จริงๆเข้าตรงนี้เลยก็ได้นะครับ เพราะว่าอาจจะลงมาก่อนนะครับถ้าดูใน time frame วันก็จะเห็นว่า นะฮะตรงนี้ก็จะเป็นแนวรับสำคัญนะครับเนี่ยที่มันลงมา test สองสามรอบนะครับ แต่ยังไม่ผ่าน นะครับตรงนี้ครับบริเวณตรงนี้นะครับลงมา test หนึ่งรอบนะครับสองรอบแต่ว่า
อันนี้ time frame อะไร
อันนี้ time frame day นะครับแต่ว่าเนี่ย high มันก็ต่ำลงเรื่อยๆ ก็คือคล้ายๆเป็นเหมือนสามเหลี่ยมแล้วตรงนี้ครับสามเหลี่ยม สามเหลี่ยมอาจจะเด้งขึ้นมาตรงนี้นะครับ แล้วก็ลง หรือจริงๆอาจจะลงไปเลยก็ได้ ซึ่งตรงนี้ก็ต้องรอดูนะครับ ถ้าสมมติว่าลงมาเลยนะครับ ลงมาเลยก็เรารอให้มันหลุด low แล้วก็ follow ก็ได้ แต่ถ้าเกิดตรงนี้ไม่หลุดนะครับ ก็อาจจะเด้งขึ้นมาโซนบนๆ ก็คือตรงนี้อีกรอบหนึ่งนะครับ นี่นี่คือ time frame day นะ time frame ใหญ่
แล้วแล้วถ้าของพี่แม็กนี่คือยังจะเข้าเพิ่มอยู่ไหมหรือว่า
ก็เข้าเพิ่มอีกเพราะว่าอันนี้ก็ยังเก็บมาเรื่อยๆนะครับ เข้าไม้เล็กๆนะครับ แต่ว่าจะสะสมไปเรื่อยๆนะครับ อย่างตอนนี้ก็มีตั้ง sell limit ไว้นะครับ มีไม้ sell อยู่บนๆเลยไม้หนึ่งตรงนี้นะครับ ตอนที่มันเด้งขึ้นไปตรงนี้นะครับ
อืม
แล้วก็ตั้ง sell limit ไว้นะครับ แล้วก็มี sell อยู่แถวๆนี้เหมือนกัน แต่ว่าก่อนหน้านี้ก็ sell ลงมาแล้วก็ปิดแล้วบางส่วนนะครับ เพราะว่าลงมาใกล้แนวรับตรงนี้นะครับ นี่คือแนวรับสำคัญนะครับ จุดนี้หนึ่งจุดสองจุดนะครับ
อ๋อคือถ้าเกิดว่าพี่แม็กมี rebound เพิ่มขึ้นขึ้นไปอีกก็คือพี่แม็กก็จะ sell เพิ่มใช่ไหมสำหรับคู่นี้
ใช่ใช่ ครับ ถ้า rebound ขึ้นอีกก็จะ sell เพิ่มก็อาจจะใช้ Fibo ช่วยก็ได้ครับเนี่ยในในสวิงสุดท้าย แต่ไม่รู้ตอนนี้ว่าจะเริ่ม rebound เมื่อไหร่นะครับ ตอนนี้ยังกางโซนล่างไม่ได้ เพราะว่ายังไม่เห็นการ rebound ขึ้นนะครับ ก็เลยมองว่าตรงนี้ยังไม่ได้กาง Fibo ก็อาจจะไปกาง Fibo swing ก่อนหน้าสวิงตรงนี้ก็ได้ครับที่มันเห็นชัดๆก็จะเห็นโซนสำคัญก็ประมาณโซนเนี่ยห้าสิบหกสิบเอ็ดจุดแปดตัวนี้นะครับ
อืม
ก็คือโซนที่เป็นใกล้ๆเคียงกับโซนไอกับกับเส้น trend line ข้างบนนะครับโซนนี้แต่ว่าไม่รู้เหมือนกันว่าจะเด้งขึ้นไปตรงนี้แล้วลงมาหรือว่าจะลงไปเลย
เป็นไลน์ อ่า
เพราะว่า อาจจะลงไปเลยก็ได้นะครับ ก็คือทำให้ตรงเนี้ยบางทีเราอาจจะ ทยอยเข้านะครับ อาจจะรอตรงนี้อาจจะไม่ถึงก็อาจจะเด้งขึ้นมานะครับสักประมาณ สามสิบแปด โซน สามสิบแปด แถวนี้ก็ได้ครับ หนึ่งจุดสี่ แต่โซนนี้ก็เข้าได้นะครับ หนึ่งจุดสี่ศูนย์
อืม
นะครับ หรือประมาณ หนึ่งจุดสาม ประมาณ หนึ่งจุดสามเก้าห้า นะครับ ถึงประมาณ หนึ่งจุดสี่ศูนย์ ก็ประมาณโซน Fibo นี่แหละฮะ โซน Fibo สามสิบแปด โซน Fibo ยี่สิบสาม นะครับสองโซนนี้
อ่า โอเค
เด้งขึ้นมาก็ลองเข้าได้นะครับ แล้วก็อาจจะเข้าหนักๆนิดนึงที่ประมาณ ห้าสิบ หกสิบเอ็ดจุดแปด ถ้าถึงตรงนี้นะครับ
อืม
แต่ว่าประเด็นสำคัญคือถ้าหลุดนะครับ ถ้าหลุดเส้นแนวโน้มตรงนี้ไปนะครับ เส้น trend line ตรงนี้ไปนะครับ หรือหลุด หกสิบเอ็ดจุดแปด ตรงนี้ไปนะครับ ก็อาจจะต้องก็ต้องเปลี่ยนเปลี่ยนแผนนะครับ เป็นว่า
อืม
รอก่อนนะครับ รอให้ภาพมันชัด แล้วก็ค่อยค่อยเข้า sell เพราะว่าถ้าหลุดตรงนี้ไปก็อาจจะเกิดเป็น sideway หรือว่าอาจจะย่ออาจจะขึ้นไปนะครับ rebound ขึ้นไปแรงกว่านี้ได้นะครับแต่ว่าหลักๆคือถ้าอยู่ในโซนตรงเนี้ยนะครับ
อืม
อยู่ใน trend line ตรงเนี้ยที่ยังไม่เกินตรงนี้
อ่าโอเค
ก็คือยังไม่เกินตรงนี้ก็รอเล่น sell ได้นะครับ
อ่าโอเคเดี๋ยวมาติดตามกันนะว่าคู่นี้จะได้ sell เพิ่มหรือว่าจะต้องเปลี่ยนแผนกันอันนี้คู่อะไรนะ
อ่าอันนี้คือ อันนี้คู่ ยู เอส ดี ซี เอ ดี นะครับ
อ๋อโอเคอ่ะ
อีกคู่หนึ่งก็คือจะเป็นคู่แคนาดาเหมือนกันนะครับ แต่ว่าเป็น ซีเอ
อืม
ดี ซี เอช เอฟ ก็เป็นแคนาดากับกับอ่า
กับเชฟดูอันนี้เล่นอะไร
กับเชมใหญ่ก็ อันนี้เล่น buy นะ frame ใหญ่มันก็ลงมาต่ำมากนะครับ แล้วก็ตรงนี้มันก็ลงมีแนวโน้มว่ามีโอกาสจะกลับตัวเป็นขาขึ้น ซึ่งมันก็มีแท่งสัญญาณมาแล้วนะครับนะครับ ก็จะเป็นลักษณะของตรงนี้ฮะ เป็นสวิงขึ้นที่เป็นลักษณะ sideway up นะครับ เนี่ยเป็นสวิงขึ้นมานะครับ ลงมาไม่ทำ low
อันนี้ทำ frame อะไร
อันนี้ time frame day นะครับเนี่ยขึ้นมาลงมาไม่ทำ
อ่า
low นะครับ ขึ้นไปทำ high ก็คือเป็นลักษณะของ sideway up
อ่าดาว Dow Theory นะถ้าใคร
เนี่ย เนี่ยเป็น sideway up นะฮะอย่างนี้ขึ้นไปก็คือทรงมันเป็นทรงลักษณะของเหมือนการ
เรียนก็เนี่ย Dow Theory เลย
rebound ขาขึ้นนะครับ time frame ใหญ่อาจจะดูว่าเป็นขาลงอยู่เพราะว่าลงมาต่ำนะครับ แต่ว่าในระยะเวลาในช่วงระยะสั้นนะครับ time frame day ก็จะเห็นว่ามันค่อนข้างจะเป็นลักษณะของการยก high ยก low นะครับ เป็น sideway up นะฮะ sideway up อย่างนี้นะครับ high ก็ยกขึ้นช่วงนี้ครับ ก็จะเป็นแนวนี้นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือมองว่ามีโอกาสจะขึ้นไปได้อีกก็คือประมาณโซนนี้โซนข้างบนนะครับ
อืม
โดยที่ตรงนี้ก็จริงๆจุดเข้าที่ดีมันผ่านไปแล้ว ก็คือโซนที่มันตอนที่มันลงมาเนี่ยครับ low ตรงเนี้ยเนี่ยครับ low ตรงเส้นสีแดงนะครับเนี่ย
อืม
double bottom แล้วก็ตรงนี้ลงมาไม่ผ่านก็เด้งขึ้นมาครับ เด้งขึ้นมาก็ประมาณพอสมควรแล้วนะ ตอนนี้ก็ประมาณร้อย ร้อยหกสิบ pip แล้วนะครับ
อืม
ก็คือจริงๆจุดเนี้ยจุดเข้าที่ดีนะครับ แต่ตอนนี้จุดเนี้ยมันค่อนข้างจะเข้ามาใกล้แนวต้านสำคัญแล้วนะครับ แนวต้านสำคัญคือโซนนี้แหละ high เดิมครับก็คือเหลือเหลือระยะอีกนิดนึงนะครับ ก็อันนี้อาจจะไม่ไม่ค่อยน่าเข้าเท่าไหร่ตอนนี้ถ้าเทียบกับคู่ยู
ต้องรอใช่ไหมช่วงนี้
ซีอ่าใช่แต่ว่าถ้าเข้ามาแต่ตรงนี้ก็ถือได้
อืม
นะครับ หรือถ้าเกิดมันย่อมานะครับอ่าใกล้ๆเส้นสีเหลืองตรงนี้ก็เข้าได้นะครับ เข้าตรงนี้ได้นะครับรอรอใกล้เส้นสีเหลืองก็เข้าได้แล้วก็ปิดข้างบน
แล้วแผนของพี่ระยะสั้นทำยังไง
อ่าสั้นตอนนี้ถ้าประมาณสี่ชั่วโมงเนี่ยฮะ ก็ตอนเนี้ยและสั้นในใน time frame สี่ชั่วโมงก็สังเกตว่าตอนที่มันลงมาแรงๆตรงเนี้ย ตรงเนี้ยคือจุดที่มันเริ่มมันเริ่มมามาชนแนวรับพอดีนะครับ
อืม อืม
อ่าจริงๆตอนนั้นอ่ะ buy ไว้แถวๆตรงเนี้ยค่อนข้างเยอะนะครับหลายไม้เหมือนกันแต่ว่าลงมาก็ยังไม่ปิดเพราะว่ามันยังไม่เสียทรงนะครับยังไม่เสียทรงก็คือยังไม่ break low นะครับแล้วก็ตอนนี้กลับขึ้นมาแล้วกลับขึ้นมาตรงใกล้ๆ high เดิมแล้วนะครับก็ลุ้นถ้าเกิด
อ่า
break high ตรงนี้ไปได้นะครับก็น่าจะขึ้นไป ขึ้นไปชนกรอบบนอาจจะขึ้นไปไม่ได้แรงมากนะครับเพราะว่ามันเป็นลักษณะของ sideway อยู่นะครับยังไม่ได้เป็นเทรนชัดเจนก็คือ
อืม ก็จะมีโอกาสได้ปิด
ขึ้นไปก็อาจจะขึ้นไปเนี่ยเหนือ high ตรงนี้นะครับทำ high ใหม่สักระยะหนึ่งแล้วก็ ก็ต้องก็ต้องปิด position ออกไปบางส่วนนะครับแล้วก็รอย่อใหม่ก็คือเป็นเป็นเล่นลักษณะ
ก็รอเก็บใหม่ดีกว่า
buy on dip นะเพราะว่ามันไม่ใช่เทรนชัดเจนดังนั้นก็คือ follow อาจจะยากนิดนึงก็คือรอย่อแล้วก็เข้า buy ดีกว่านะครับเป็นเพราะมันเป็น sideway up นะครับไม่ได้เป็นเทรนชัดเจน
อืม
เวลามันทำ high ใหม่มันก็จะย่อค่อนข้างแรงนิดนึงนะครับก็อย่างเงี้ยเห็นไหมมันทำ high ใหม่ตรงนี้ก็จริงแต่ว่าย่อทีนึงแรงเลย
อืม
เห็นไหมฮะทำ high ใหม่ก็จริงแต่ย่อก็ค่อนข้างแรงเพราะฉะนั้นอันเนี้ยก็รอ
อ่ามีพฤติกรรมของมันเนาะซึ่ง
ใช่ช่วงนี้มันเป็นอย่างนี้
อืม
นะครับแต่ว่าก็ยังขึ้นได้อยู่นะครับระยะสั้นก็เนี่ยสี่ชั่วโมงเห็นไหมก็พยายามขึ้นไป high test high เดิมตรงนี้นะครับย่อมาไม่ทำ low ขึ้นไปทำ high ลงมาตรงนี้ก็สามารถเข้าได้นะครับแต่ว่าตรงนี้มันใกล้ๆจะเบรกละก็ตรงเนี้ย high สำคัญอีกอันหนึ่งถ้าเบรกตัวนี้ไปได้ก็แปลว่ามันก็ทำ higher high ก็สามารถไป test high เดิมข้างบนตรงนี้ได้นะครับตอนนี้ลุ้นอยู่ว่าจะให้
อืม
break high เนี่ย ประมาณ ศูนย์จุดหกเก้าแปด ตรงเนี้ย
สมมติสมมติถ้าเกิดว่าไม่
นะครับ
break high แล้วย่อลงมาอันนี้จุดนี้เก็บไปได้ปะ
ย่อลงมาก็อันนี้ก็ต้องดู Fibo ก่อนนะครับ ถ้าสมมติว่าตรงนี้มันเป็น high ตอนนี้นะนะครับย่อมาก็ไม่ควรหลุดโซนนี้ฮะ
อืม
นะครับ หกสิบเอ็ดจุดแปด โซนนี้
อ่า
นะครับหรือถ้าลงมาก็เต็มที่ก็ประมาณโซนนี้
โอเค ก็คือเก็บแถวแถวนี้แต่ว่าถ้าหลุดก็คือต้อง cut ถูกไหม
อ่าโซนนี้โซนนี้สองสองอันโซนนี้
อ่า
สองโซนนี้นะครับก็ประมาณเนี่ย ศูนย์จุดหกเก้าหนึ่ง ศูนย์จุดหกเก้าสอง แล้วก็อีกโซนหนึ่งคือ ศูนย์จุดหกแปดแปด ศูนย์จุดหกเก้าเก้า แถวนี้ครับ
โอเคก็คือก็คือว่าถ้าเกิดว่า break โซนไอ้ high เท่าไหร่นะ
เนี่ย break high ตรงนี้แหละนี่นี่ใกล้ละศูนย์จุดหกเก้าแปด
เท่าไหร่นะศูนย์จุดอะไร อ่ะถ้าเบรกศูนย์จุดหกเก้าแปดก็คือปล่อยมันยาวไปเลยให้มันไปทำ new high ก่อน
ใกล้ละใกล้ละ อ่าก็ คือไปนู่นเลย high ตรงนี้เลยนะครับ
อ่าแล้วก็คือเข้าไม่ได้ ก็รอไป
ถูก
เนาะแล้วก็รอย่ออีกทีหนึ่งค่อยหาจังหวะเข้าแต่ถ้าเกิดว่าไม่เบรกก็คือเนี่ยแหละตี
อืม ใช่
Fibo อันนี้
ถ้าไม่เบรกก็เนี่ยรออาจจะย่อมาแถวนี้นะครับย่อมาเนี่ย
ก็ตามโซน อ่า
high เดิมก่อนหน้าใช่เก็บได้นะครับเก็บได้แล้วก็แต่ว่าสำคัญที่สุดเลยคืออย่าอย่าถ้าให้ดีคืออย่าหลุดเส้นสีเหลืองข้างล่าง
สามารถเก็บได้ เออ อืมเมื่อกี้เห็นบอกทอง
นะครับใน ทองทอง ทองตอนเนี้ย ภาพมันชัดเจนนะก็คือสามเหลี่ยมตอนนี้ไปชนข้างบนไม่ผ่านก็มีโอกาสย่อลงมาก็เลยมองว่าตอนนี้ระยะสั้นเนี่ยน่าจะย่อลงมาได้ก็คือ
อ่าฮะ อืม ตอนนี้ทำ frame อะไรทำ
sell
frame สี่ชั่วโมง
ไอ้ไฟ สี่ชั่วโมง
อ่า
นะครับก็เป็นสามเหลี่ยมอันนี้น่าจะเห็นอันนี้น่าจะเห็นกันหมดแหละนะภาพนี้เพราะว่ามันค่อนข้างชัด
อืม
ก็ตรงนี้ชนเมื่อวันศุกร์ชนไม่ผ่านก็ย่อลงมานะครับย่อลงมาก็ถ้าสมมติสวยๆเลยก็อาจจะย่อลงมาชนข้างล่าง นะชนข้างล่างก็คือตรงเนี้ยก็ตอนตอนนี้ถ้าใครมี position sell อยู่ก็ถือไปได้หรือถ้าใครอยาก sell sell จริงๆก็ยัง sell ได้เพราะว่ามองว่าตรงนี้มันก็ยังยังมีระยะที่จะลงมาได้ถึงกรอบ สามเหลี่ยมข้างล่างแหละพอพอสมควร
โลเดิมไหม อ่าอย่างน้อยๆก็โลเดิม
อาจจะไม่ถึง low เดิมหรอกเพราะว่ามันเป็นลักษณะสามเหลี่ยมมันจะมันจะบีบตัวแคบแต่จะไม่ทำ high ทำ low ใหม่ในใน
อืม
ในระยะนี้ก็รอเนี่ยประมาณโซน เอ่อถ้าสมมุติว่า sell เนี่ยก็จะมีระยะอ่าระยะ ที พี อยู่ที่ประมาณ หนึ่งหกแปดหนึ่ง หนึ่งหกแปดห้า ก็คือเป็นแนวรับสำคัญละเนี่ยหนึ่งหกแปดหนึ่ง
อื ม
หนึ่งหกแปดห้า
แล้วส่วนตัวพี่เล่นอะไรอยู่ sell แล้ว
มีมี sell ไปอยู่มี sell อยู่
อ่าทีพี
เพิ่ง sell เนี่ยเพิ่ง sell เพิ่ง
ที่อะไร
sell เมื่อเช้านี่แหละเนี่ยนะเนี่ยโซนโซนนี้ก็คือโซนที่รอ ที พี อาจจะไม่ถึงด้วยอาจจะไม่ถึงอาจจะยก low ด้วยซ้ำไป
อ๋อไปรอทีพีตรงนั้นเลย
ส่วนโซนโซนที่เริ่ม
อ่า
sell มาก็เนี่ย sell แถวแถวตรงเนี้ยได้นะครับ
แล้วแล้วสมมุติถ้าเกิดมันไม่ลงไปถึงข้างล่างแล้วจะเอาออกไงอ่ะเราจะ ปิดออกตอนไหนอ่ะ
ก็รอดูทรงอ่ะรอดูทรงคือพอมันลงมาพอมันลงมาปุ๊บเนี่ยก็ถ้าเราเริ่มเห็นสัญญาณว่ามันเริ่มเป็นแท่งกลับตัวนะครับแล้วก็มีแท่งเทียนที่แบบเป็นแท่งเขียวกลับตัวขึ้นมาใน
อืม
time frame สี่ชั่วโมงสักสองแท่งสามแท่งก็ก็เสียวๆแล้วก็ต้องออกก่อน
อาจจะหนีหนีก่อนนะโอเคแล้วตอนนี้ถ้าจะ
ใช่ อันนี้
sell sell ได้ไหม
sell ได้ไหมหรอ
หาจังหวะตรงไหนเข้าได้มั่งถ้าจะตามเนี่ย หรือ
จริงๆตอนนี้มันเหมือนมันเหมือนเนี่ย rebound ขึ้นมาตรงเนี้ย
อืม
ได้อ่ะเรามองทำเรามองเล็กๆได้ตอนเนี้ยมันเริ่ม rebound เป็นลักษณะเนี้ยสังเกตนะตอนเนี้ยมันก็เหมือนกับ
อันนี้สั้นนี่สั้นเท่าไหร่วะเนี่ย
rebound ขึ้น เนี่ย rebound อันนี้ time frame สิบห้านาทีสิบห้านาทีก็สังเกตว่าของวันนี้นะเริ่มต้นวันนี้ก็คือลงมาก่อน
อ๋อสิบ ห้านาที อืม
แล้วก็พยายาม rebound ขึ้นมาตรงนี้ก็คืออยู่ในช่วงการ rebound ขึ้นนะครับ เป็นลักษณะของ sideway ขาขึ้นประมาณเนี้ย
อืม
sideway ขาขึ้นอยู่ตรงเนี้ย เนี่ยตอนนี้มันเป็นมันเป็นอย่างนี้ในระยะสั้นนี้นี่คือในในสี่ time frame สิบห้านาทีเลยนะเนี่ยระยะสั้นๆเลยตรงเนี้ย rebound ขึ้นก็ถ้าสมมติว่ามัน rebound ขึ้นมาชนแถวเนี้ยชนกรอบบนก็ sell ได้นะครับมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยแล้วก็เดี๋ยวเราดูตลาดเปิดว่าตอนนี้ช่วงเช้าตลาดมันยังเงียบๆอยู่นะครับถ้าสมมติว่าช่วงบ่ายนะครับช่วงบ่ายที่ตลาดยุโรปเปิดแล้วก็สามารถ
อ่าโอเค
break ไอ trend line ตัวนี้ที่มันกำลัง rebound ขึ้นอยู่ลงมาได้นะครับแล้วก็ทำ low ต่ำกว่าวันเนี้ยวันนี้ low ของวันนี้ที่ทำไว้เมื่อเช้าก็คือประมาณหนึ่งหกเก้าเก้า อ่าหนึ่งหกเก้าเก้าตีว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อย อ่ะถ้าวันนี้เบรก หนึ่งพันเจ็ดร้อย ลงมาได้นะก็มีโอกาสลงต่อ นะถ้าวันนี้ถ้าวันนี้เบรก
อืม
หนึ่งพันเจ็ดร้อย ได้ก็คือประมาณเนี้ยโซน หนึ่งพันหกร้อย หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบเก้า หนึ่งพันเจ็ดร้อย ตี หนึ่งพันเจ็ดร้อย ก็ได้กลมๆอ่ะ
อืม
หนึ่งพันเจ็ดร้อย
ก็เดี๋ยวลองรอดูช่วงบ่ายเนาะ
อ่าเนี่ยถ้าวันถ้าวันนี้มัน rebound ขึ้นไปก่อนกลางวันน่าจะ
เพราะตอนนี้เงียบๆอ่า
rebound ขึ้นไปก่อนนะครับ rebound ขึ้นไปก่อนหรือหรืออยู่ในโซนเนี้ยยังไม่ไปไหนนะครับนิ่งๆออกข้างไปก็ได้นะครับแต่ตอนนี้มันเริ่มลงมาแล้วนะ
อ่า
อ่าถ้ามันลงมาลงมาลงมาแล้วช่วงตลาดเปิดนะครับถ้ามีแรงที่มันเทลงมาหลุด หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับเป้าต่อไปเป้าที่มันจะลงมาได้ก็คืออยู่ในโซนประมาณ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบห้า ถึง หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ
อ่าไอ้กรอบสามเหลี่ยมข้างล่างเมื่อกี้นี้
อืม
โอเค
อันนี้ก็ก็ลอง sell ไปดูนะครับก็ลองเมื่อเช้าก็เพิ่ง sell ไป
ไหนได้ได้ sell แถวไหนมา
เพราะว่าก็ยังไม่ไม่ได้ถือข้ามเสาร์อาทิตย์อ่ะเนี่ย sell ตรงเนี้ยเนี่ย sell sell อยู่
อ๋อเส้นนั้นเลยนะ
อืม
โอเค
นะครับก็เนี่ย sell ตรงนี้ก็ลงมานะครับไม่ต้องตกใจไม่ต้องเห็น
อ่ะเดี๋ยวรอดูกัน
ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นี้ไม่ต้องสนไม่ต้องสนใจมีเพียบมี ศูนย์จุดหนึ่ง เป็นเป็น ยี่สิบสามสิบไม้
<laughs> เป็นแผงอ่านักนักซอยไม้นะฮะอันนี้พี่แม็กสายซอยนะ
เป็นเอ่อชอบซอยชอบซอย เยอะเยอะเข้าทีละนิดทีละนิดนะครับแต่ว่า ไอ้นี่เห็นเข้าน้อยๆ เพราะว่ายังไม่ถึงตอนกดรัวนะถ้ากดรัวมันจะมีเพียบ
เออเป็นแผงเหมือนกันค่ะบาร์โค้ด
เป็นแผง
อ่าโอเคครับผมเดี๋ยวรอติดตามขอบคุณมากนะฮะขออนุญาตโอ้โหพี่โอ๊คขอขอขอบคุณเออพี่แม็กซ์มากแล้วค่ะสายติดอ่าอ่าเดี๋ยวเจอกันนะครับผมสวัสดีครับ
นะ ครับผม ครับ ครับผม ครับ